ดูดวงแรนดอมนะคะ คนในใจของเขา ลักษณะเป็นอย่างไร เราไปดูนะคะ ว่าเป็นแบบไหนว่าตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ ดูได้ทุกสถานะทุกความสัมพันธ์นะคะ กด5ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ความสัมพันธ์นี้มันมีบุคคลเยอะเนาะเหมือนกับเขาน่าจะเป็นคนที่มีตัวเลือกมากมายอะด้วยรูปร่างหน้าตาดี ฐานะการงานก็ดี ทั้ง รูปร่าง ฐานะ การศึกษาโปรไฟล์ดีนะ เลยทำให้ตัวคุณนะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉัน เป็นอะไรในความสัมพันธ์นี้นะเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่าหรือ เขามีใครแล้วหรือไม่ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยคุยกันแต่มันไม่ได้เป็นไปอย่างใจคุณสักเท่าไหร่เพราะคุณไม่ค่อยรับรู้ อารมณ์และความรู้สึกของเขาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งเขาบ้างว่า เขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาก็มองว่าคุณก็เป็นคนน่ารักดีนะ แล้วก็พูดคุยกันอยู่แบบนั้นมาโดยตลอด เขาอ่ะมันมีบุคคลเข้ามาหาเขามากมายแต่ตัวเขาอ่ะก็ไม่ได้ว่า จะ เปิดใจให้กับใครได้ง่ายๆเนี่ย Knight of Cup เห็นไหมยังถือดอกไม้อยู่เลย หรือยังถือใจนั่นแสดงว่า เขาต้องการจะดูก่อน ว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรไม่เชิงว่าจะเลือกหรอกแต่ ยังไม่ได้ที่จะโฟกัสอะไรมากมายในเรื่องความรักก็ได้ เพราะอาจจะเคยโฟกัสไปแล้วแล้วมันไม่เป็นไปอย่างใจก็เลย ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองแล้วก็ลดความผิดพลาดทีนี้เราไปดูว่าคนในใจของเขาหรือคนที่ใช่ที่เขาคิดอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยลักษณะเป็นอย่างไร น่าจะเป็นคนที่สามถ้วยมีความเป็นเพื่อน แต่ความรู้สึกเกินเพื่อน มีความแตกต่างจากเขา อยู่ต่างที่ต่างถิ่น อยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะคะ มีผิวแตกต่างกันเขาน่าจะเป็นคนผิวสีเข้มของคุณก็อาจจะเป็นสีอ่อน ไม่รู้อะไปเทียบเคียงเอาเองนะคะ มีความแตกต่างในด้านนิสัยใจคอคนหนึ่งมีอารมณ์เป็นไฟอีกคนหนึ่งมีอารมณ์เป็นแก๊สไม่ใช่มีอารมณ์เยือกเย็นนะ ช้านั่นเอง เขาอะน่าจะเป็นคนที่ช้าคุณอะน่าจะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ แล้วในลักษณะที่ยังไงอีกคนในใจเขาเป็นคนที่ น่ารักสดใสชอบใส่เสื้อผ้าสีขาวๆชอบเลี้ยงนกไหมชอบสัตว์เลี้ยงสัตว์จิตใจดีการเจอกันครั้งแรกเจอกันโดยบังเอิญไม่ได้มีการนัดหมายกันล่วงหน้าแต่พอได้เจอกันแล้วมีความรู้สึกดี ดีมาเรื่อยๆแบบนั้น พูดคุยกันรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเคยจบกันไปหลายครั้งแล้วก็วนกลับมาไม่เชิงจบหรอกคุยกันไม่รู้เรื่องก็แยกกันไปเนี่ยคนในใจเขาน่าจะเป็นแบบ